มาครับ วันนี้ เรามาแก้อาการ เกียร์ CVT นะครับ CVT ของอาติสสองพันสิบเจ็ด ฟ้องโดยอาการ solenoid J solenoid K มีปัญหานะครับ Solenoid J solenoid K มีปัญหานะครับ ทั้งทั้งที่ไม่มีตัว solenoid solenoid ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็มีหนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามสี่ฝั่งอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ทำไม ในรุ่นนี้ทำไมถึงฟ้องว่ามี solenoid K solenoid J solenoid G นะครับ มาจากไหน นี้เราก็กำลังทำการแก้ไข ในเรื่องเกียร์วิ่งไปแล้วเบรกเองนะครับ วิ่งวิ่งเบรกเบรกวิ่งวิ่งเบรกเบรกแบบนี้นะครับ หรือบางคันอาจจะมีอาการลื่น วิ่งไปแล้วลื่น รู้สึกว่าสายพานฟรีเอง เราก็ต้องมาสำรวจนะครับ มาหาความเสียหายของ ชุดควบคุมไฟฟ้า
ลอย
ครับ ก็จะอยู่ในรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ที่เป็นปัญหากันมาก ท่านใดเจอปัญหาแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นอาการที่ รถใส่เกียร์แล้ววิ่งไม่ได้ หรือเร่งได้แค่ สองพัน รถจะวิ่งได้แค่ สี่สิบ ประมาณนี้นะครับ หรือวิ่งไปแล้วก็ลื่น
มองมา
หรือวิ่งไปแล้วก็ลื่น หรือใส่เกียร์แล้วอาจจะไม่ไปเลย รอสักสามนาทีหรือห้านาทีกว่าจะเดิน เดินหน้าหรือถอยหลังได้ แบบนี้นะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้เอาเข้ามาปรึกษากันได้ นะครับ เรามีวิธีแก้ให้ ลองมาครับ ฝากกันไว้ครับผม นี่คืออาการยอดฮิต อาการยอดฮิตของรุ่นนี้ ขอบคุณครับ